สวัสดีครับ แล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับ จี ทู จี Slot นะ จะมาเล่นเกม Ganesha Fortune ครับ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ แต่ก่อนจะไปชม จี ทู จี Slot เขามีโปรโมชั่นดีๆอยู่ไปดูกันได้ครับ มาทุน เก้าพัน bet แรก ห้าสิบ บาทจัดไปให้ครูมาดูกันเลยจ้ะพี่น้องเฮ้ยยังไงดี ขอเน้นๆ ขอหนักๆ จัดเต็มๆ มีอะไรมาไหมเทอร์โบกันไปยังไงต่อ โอเค เจเข้ามาดอกนี้สองบาทห้าสิบ แต่ไม่ต่อเพิ่ม bet เป็นหนึ่งร้อยยังโอ้โหเต็มแผง สี่ร้อยห้าสิบ บาท มันจะบ้าจะบอยังไงต่อ ขอเน้นๆลูกมาเขาให้ scatter เรียบร้อย free spin จัดไปแปดรอบ โอ้โห ของจริง จริงเชียวปะโทเน้นดอกนี้ โอ้โห สามร้อยเก้าสิบ ครับ ยังไงต่อ โอ้โห ไม่ต่อนะ อย่ารอช้าไปกันต่อมาดอกนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วคิวเข้ามาดอกนี้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเค สามร้อย บาทไปต่อครับ ยังไง โอ้โห มาดอกนี้ สี่ร้อยห้าสิบ ต่อหน่อย combo เทพๆ คิวเข้ามา สามสิบ บาทได้วายแหมแต่ไม่ต่อทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ นะเมื่อกี้ ยังไงดีไอ้หนูหมับเขาให้คิวมาเต็มแผง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ยังไงต่อ โอ้โห ไม่ต่อนะ โอ้โห จริงเชียวปะโท ขอเน้นๆลูก นี่ครับมาดอกนี้ หนึ่งพันแปดสิบ บาท โอเค มาอีก สี่ร้อยห้าสิบ ครับ อื้อหือ เน้นๆดอกนี้ เจ็ดร้อยยี่ จริงเชียวจะบ้าจะบอ โอ้โห มาอีก หกร้อย บาท ก้อนโตสิครับ พี่น้อง สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทครับ แหม่ ไปต่อครับ ยังไงดี โอเค ดูเงินรางวัลรวมทั้งหมด ห้าพันสี่ร้อยหกสิบ บาท กดไปไม่กี่ทีเองนะ จริงเชียวไปต่อสักหน่อยแล้วมาดอกนี้ หกสิบ บาท แหม่เข้ามาอีก หนึ่งร้อย เจเข้ามาเต็มแผงอีก สิบห้า บาท ต่อไหมแหม่ไม่ต่อทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะ ยังไงคิวมาดอกนี้ ห้า บาท ต่อไหมแหม่ไม่ต่อ ขอเน้นๆ อื้อหือ ดอกไม้มาดอกนี้ หกสิบ บาท โอเค รู้เรื่องกระเบื้องแตกมาอีก สองร้อย เอเข้ามาอีก สามสิบ ผู้ชายลงไหม ลงมาเรียบร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้วาย ของจริงสบายใจมาอีก สิบ บาทครับ อื้อหือ ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ แล้วไปกันต่อคิวมาดอกนี้ สิบห้า บาท แต่ไม่ต่อ อย่ารอช้าไปกันเลยจ้ะพี่ชาย ยังไงดี อื้อหือ เสียวแวบคิวมาดอกนี้ ยี่สิบ ต่อไหม โอ้โห เพิ่มเบ็ดเป็น สองร้อย แล้วไปกันต่อ สักหน่อยหนึ่งนี่ดอกไม้มาดอกนี้ หกสิบ บาทต่อไหม โอเค ผู้ชายมาอีก ห้าร้อย เอไหม อื้อหือ เสียวแวบทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบ นะเมื่อกี้ ไปต่อเจมา ร้อย ร้อยแปดสิบ โอ้โห คิวเข้ามาครับ รู้เรื่องกระเบื้องแตก ยี่สิบ ได้วายแถวสอง เอมันจอกับสิบ โอ้โห สองร้อยแปดสิบ จะบ้าจะบอ จะบ้าจะบอ สี่ร้อยแปดสิบ ครับ ไปต่อยังไงดี ยังไงดี ขอเต็มข้อล่อเต็มแข้งเบ็ด หนึ่งร้อย จัดมาเน้นๆจะพี่จ๋ามีอะไรใส่มาให้หมดลูก ยังไงดี ปาบเขาให้ ปาบเขาให้เรียบร้อย scatter free spin อีกแล้วครับ แปดรอบของจริงสบายใจ แล้วผมบอกเลยว่าเน้นแน่นอนดอกนี้สิบห้าบาทและเจมาอีกสิบห้าบาทดอกไม้มาดอกนี้สามร้อยหกสิบบาทโอ้โหแล้วมาดอกนี้สามร้อยสิบห้าคิวโอ้โหเรียบร้อยสบายใจสามร้อยหกสิบได้วาย ของจริงไม่ติงนางมาพอให้ หนึ่งพันยี่สิบบาทต่อไหมคอมโบเทพๆก้อนโตโอ้โหเลขไหลเป็นน้ำ สองพันแปดสิบห้า บาทครับแล้วเหลืออีกเจ็ด หกหมุน โอ้โหมันจะบ้าจะบอกคิวมาดอกนี้เก้าสิบบาทโอเคเจเข้ามาอีกเก้าสิบได้วายรู้เรื่องกระเบื้องแตกมาพอให้มาอีกหกร้อยบาทคอมโบมาหน่อยลูกเคเข้ามาดอกนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทของจริงของจริงเก้าร้อยหกสิบบาทนะ โอ้โห เสียวแวบนะสี่ไม้ว่าไงสามไม้ว่าไงขอเน้นๆเจเข้ามาสองร้อยเจ็ดสิบบาทโอเคคิวมาอีกหกสิบบาทอือหือไม่ต่อนะเฮ้ยยังไงสิบเข้ามาดอกนี้สามร้อยหกสิบขอเทพๆขอคอมโบเทพๆลูกจัดมาหน่อย จัดมาหน่อยยังไงเจเข้ามาสองร้อยสี่สิบขอเทพๆอือหือ เงินรางวัลรวมหมด สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทวันนี้รับไปเป็นหมื่นแล้วนะมันจะบ้าจะบอจริงเชียวต่อซะหน่อยถ้าไม่ work ค่อยเลิกแล้วมาดอกนี้สิบบาทแม่ จัดมา คิวมาดอกนี้ห้าบาทครับโอ้โหสิบมาเต็มแผงร้อยหกสิบ อือหือทั้งหมดร้อยหกสิบห้านะคิวมาอีกสิบบาทต่อไหมแหมไม่ต่อนะคอมโบเทพๆอุ้ยเรียบร้อยหนึ่งร้อยบาทเต็มแผงหน้าหายไปแถบแล้วมาอีกเจ็ดสิบห้าบาทคอมโบมาเหล่านี้อีกสองร้อยสี่สิบผู้หญิงว่าไงแหมทั้งหมดสี่ร้อยสิบห้าบาทนะเมื่อกี้ จริงเชียวจะบ้าจะบอเจมาดอกนี้สิบห้าบาทต่อไหมยังไงโอเครู้เรื่องกระเบื้องแตกมาอีกสิบบาทเออดอกไม้มาหกสิบบาทโอ้โหร้อยห้าบาทนะ ปั๊บ ปั๊บอืมเคมาแปดสิบบาทรู้เรื่องกระเบื้องแตกมาอีกห้าสิบยังไงโอ้โหทั้งหมดร้อยสามสิบนะ ทวนเลิกไปปั๊บโอเคประมาณนี้ครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสมัครนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างฝากไว้ด้วยนะครับกับ จี ทู จี Slot ชื่อนี้มีแต่ให้สำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ